บุนเดสลีกาก็ใกล้ได้แชมป์แล้ว
โอ้โห
เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าหาก
ไปไปมามาถาดจะมาเร็วกว่าที่คิดนะเนี่ย
เลเวอร์คูเซ่นชนะปุ๊บได้แชมป์ทันที
เออ ไร้พ่ายด้วยนะ ไร้พ่ายด้วยนะโอ้โห
ใช่ฮะดูทรงแล้วไม่น่าจะพลาดได้
ไม่เปลี่ยนใจหรอไม่เปลี่ยนใจหรอ
หมายถึงใคร
หมายถึงชาบี
ชาบี้เหรอ โอ้ยเปลี่ยนก็เสียคนแล้วล่ะครับ
ไม่เปลี่ยนแล้วล่ะเขาออกมาพูดขนาดนั้นแต่สุด
พูดยากมาก
สุดยอดจริง
ครับ
เออแต่บาเยิร์นก็สุดยอดนะระเบิดตัวเองไปเรื่อย
อ่ะไปดู เสียให้เดนไฮม์สามลูกในครึ่งหลังได้
ๆเออ ระเบิดตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
ทีมทีมที่ทำได้จริงๆโทมัสทูเคิล ครับ
เออเอาไปดูเนี่ยเกมนี้นะคะกลัดบัคอืม
อือฮึ
ก็บุกแซงโวล์ฟบวร์กได้ใช่
เจอกับวอฟบวก เป็นเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับอ่าเบรเมน
โอ้ ใช่แล้วนี่
เอ่อ ชนะ สองศูนย์ เปิดบ้านเจอกับกลัดบัค
อืม
นะครับ เจ็ดนาทีแรกครับเป็นทางฝั่งของบากูยิงเข้าไปก่อนนะฮะหนึ่งต่อศูนย์ของทางฝั่งของโวล์ฟบวร์กนะครับแต่ว่าครึ่งเวลาหลังครับสิงห์หนุ่มแก้เกมมาครับแล้วก็รัว
โอ้โห
สามประตูรวดเลยนะครับ ลูกแรกเป็นอิตากุระครับนักเตะญี่ปุ่นนะครับยิงเข้าไปก่อนนาทีห้าสิบสองนะฮะบอลฉลับ
ค่ะ
แล้วก็อีกประมาณสักหกนาทีต่อมาครับ ทางฝั่งของกลัดบัคได้ลูกที่สองครับเป็นเอ็นคูมูนะฮะ
อืม
สองต่อหนึ่งครับ ประตูที่ห้าของฤดูกาลนี้นะครับ หลังๆในครึ่งเวลาหลังยิงกันเยอะมากครับเสาร์อาทิตย์นี้ เซตบอลแล้วเสีย กลัดบัคได้โอกาสจากริมเส้นครับ เปิดมาแล้วก็ยิงไก่เข้าไปครับสามประตูต่อห้นึ่ง
โอ
ปิดกล่องเลยครับรัวลูกเดียวครับ เป็นทางฝั่งของ ร็อกโก้ไรส์นะครับตัวสำรองครับยิงเข้าไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่สิบเอ็ดของตารางนะครับในขณะที่หมาป่าแห่งเมืองเบียร์อยู่ที่สิบสี่นะครับ คุณซื้อหน้าเหมือนโรเจอร์เฟเดอเรอร์มาก
ไปดู <laughs> ไปดูอีกคู่หนึ่งค่ะเป็นฮอฟเฟนไฮม์เจอกับอัลส์บวร์กนะอัลส์บวร์กนี้ไร้พ่ายไร้พ่ายมาห้าเกมติด
ครับ อืม
แต่ว่าเป็นเจ้าถิ่นที่นำไปก่อนค่ะ สองศูนย์นิคอสว้าวเวกโฮ
ใครยิงครับ นี่
ส
<laughs> กองหน้าตัวรับวิ่งดีกว่าแรดฟอร์ดอีก
เออ นะ แล้วก็เออเป็นอีกคนหนึ่งเป็นคามาริชนะคะที่ยิง
อ่าเดคาร์มอลิชไหนขอดูซิ
ใช่
ตัดบอลได้ครับ
ยิงไกลนะลูกนี้สวย
ปับอือหือนี่ขนาดน้อยเอ้ยไม่เคยกลัวเลยคนนี้
โอ้ นี่
ซัดเข้าไปอดีตเด็กเลสเตอร์นะครับสองประตูต่อ่ศูนย์
ใช นะคะ
ยี่สิบนาทีนะฮะ
อืม แล้วก็แต่ว่าเนี่ยมาไล่ทางทีมเยือนไล่มาได้นะคะจากเออร์เมดินนาทีที่หกสิบเอ็ดไล่มาเป็น
ครับ
หนึ่งสอง แต่ สุดท้ายเนี่ยเป็นเอ่อเบบูที่มายิงให้ฮอฟเฟนไฮม์
อือหือ
ก็เอาชนะอัลส์บวร์กไปสามประตูต่อหนึ่งเดี๋ยวดูอีกลูกหนึ่ง
ครับ
มีให้ดูกันทุกประตู
พื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกก็สนุกมากนะครับบุนเดสลีกาปีนี้นะครับเพราะว่าล่าสุดดอร์ทมุนด์พังคาบ้านต่อสตุ๊ตการ์ดนะฮะ
ใช่ ค่ะ อืม
นี่เป็นลูกที่สามครับของเจ้าบ้านหวดละครับหูอย่างโหด
โอ้โห
รู้เลยใครยิงครับแบบนี้ นี่ฮะเบบูอย่างเก่งครับตัวนี้นาทีเก้าสิบ
อืม
ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
อ่ะ โอ้โห มา มาต่อกันที่บาเยิร์นมิวนิกกันบ้าง ใครจะเชื่อ
อืม
คือก็รู้แหละว่าสุดท้ายอ่ะเลเวอร์คูเซ่นคงจะเป็นแชมป์
ครับ
แต่ก็ไม่คิดว่าบาเยิร์นเองจะแบบออกแนวแบบ <laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนถอดใจเหมือนกันนะ
มันจะจบกันไม่สวยเลยนะสำหรับทูเคิลอะครับ
เออ อันนี้คิดคิด อันนี้คิดเองนะคิดเองนะว่าเกี่ยวไหมว่าการที่ไปประกาศก่อนเนอะปะว่าทูเคิลจะไม่อยู่แล้ว
ครับ ครับ
มัน มัน มันก็ส่ง
โอ้ยตอนแรกเป็นผลดีฮะ ช่วงแรกดี เพราะว่ากลับมาชนะ
โอ้แต่กลายเป็นไปใช่แต่ไปไปมากลายเป็นเหมือนทูเคิลเองก็ปล่อยจอยเนอะปะนักเตะเองก็ ก็แบบเหมือนฤดูกาลนี้มันมันไม่ทันแล้ว แล้วทูเคิลไปสัมภาษณ์เกมเกมไหนนะที่บอกว่า คือเขาถอดใจแล้วอะ
อ๋อใช่นัดแต่แฮดแดคาสเคอร์
เอออ๋อใช่นัดนัดแพ้แดคาซิเคิลใช่ไหมว่าแบบยกจะยกแชมป์ให้เลเวอร์ไปแล้ว
ใช่ อ่า ใช่โดนด่า
ใครโค้ชที่ไหนจะพูดอย่างนั้นพูดทำไม
แต่ว่านัดนี้มันมีรายละเอียดอย่างเช่นไฮเดนไฮม์ตอนแรกว่านัดนี้พอดีผมพาก
อ่ะ
ไฮเดนไฮม์ตอนแรกเขาไปเล่นเกมรับ แล้วโดนบาเยิร์นนำสองศูนย์แฮร์รี่เคนอย่างเก่งเลย
อืม
แต่พอครึ่งหลังอะครับ ด้วยความที่ทูเคิลอะแกห่วงนะเจออาร์เซนอลพรุ่งนี้
อ่ามันมีเกม
เขาก็เลยใช้เซนเตอร์ชุดสำรอง
อืม
โดยอุปาเมกาโนไอ้นี่คู่โคนาเต้สมัยก่อนเก่งมากนะแต่เดี๋ยวนี้นี่คือระเบิดเวลาเลยอะ
อ่า บอมเมกาโน <laughs>
แล้วคู่กับคิมมินแจ
ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย เจอแซงเพราะว่าเขาใช้บอลยาวแล้วกองหลังอะมันไปเจอแดดแยงตา
อืม อ๋ออ่า
นึกออกเวลาโดนบอลบอลยาวๆอะ
แดด อืมอืม
โดนแซงแบบเละ
ใช่คือแต่ประเด็นคือทางด้านของตอนนี้แม้กระทั่งคนในกันเองนะคะ อย่างมาร์คเอเบิลเนี่ยที่เป็นผอผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยยังเตือนนักเตะนะ
ใช่
บอกว่าเฮ้ย การที่ถ้าเกิดนักเตะยังไม่เลิก
ยะโสอย่างเงี้ยเหรอ
เออแบบ
คิดว่าฉันคือเสือใต้
เออแบบเยอะยิงอ่ะที่ระวังกลายเป็นเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยจะพลาดตัวไปเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าแต่เนี่ยอันเนี้ยสิ่งหนึ่งที่เนี่ยแปลกใจนะคุณผู้ชมคือ
ทำไมเขาซัดกันเองใช่ไหมอ่าไม่เขาซัดกันเอง
ปกติอ่ะเออทำไมเขาซัดกันเองเนอะป้าปกติอะป๊อปเรา
เข้าใจครับ
ไอช่วงจังหวะที่ทีมไม่ดีแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ทำอย่างนี้เลยนะถูกป่ะ
ครับ ครับ
มันยังไม่มีการออกมาซัดกันเองแต่เนี่ยกลายเป็นว่าทูเคิลเองก็ออกมาพูดประมาณว่าเนี่ยเออพูดยอมแล้วยอมแล้วเอเบลเองก็ออกมาบอกว่านักเตะเสือใต้ต้องเลิกยิงเฮ้ยพูดพูดทำไมวะ
ครับ เป็นเพราะว่าคาร์ลไฮน์ รูมินิเก้จะวางมือเพราะฉะนั้นมีการเปลี่ยน
อ่า
ซี อี โอ ครั้งใหญ่
ค่ะ
อูรี่เฮอร์เนตกลับมามันก็เลยแบบ
มันก็มีจริงๆข้างในเขาก็ไม่นิ่งด้วยนะ
บาเยิร์นเขาแข็งมาก
ใช่ไหม
คือเขาการที่เขาเอานักฟุตบอลเก่าอะครับมาเป็นบอร์ดซับเป็นส่วนใหญ่มีข้อดีก็คือรู้เรื่องบอล
อืม อืม อืม
แต่ข้อเสียคือก้าวก่าย
ค่ะ
มันเป็นแบบนี้มาหลายรอบ
แล้วพูดบางทีเหมือนไม่ค่อยระวังนะเหมือนทีมพี
โอ้โห
อาร์ แบบคุมไม่ได้อ่ะ
ก็ประมาณนั้นครับแต่ผมแอบมีความรู้สึกนะว่าหลังจากที่เขาแพ้ไฮเดนไฮม์เนี่ยคนฟันธงว่าพรุ่งนี้เขาโดนอาร์เซนอลถล่มแน่
เออ อืม
แต่คุณต้องระวังนะคุณต้องระวังว่าทูเคิลจะมาเล่นแบบเซฟ
อ่า
ในค่ำคืนวันพรุ่งนี้แชมเปี้ยนส์ลีก
ค่ะ
และวันนั้นบาเยิร์นจะแพ้ยากนะฮะ
อืม
อ่านี่พูดไปล่วงหน้าก่อน
อืม เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะยังไงนะคะ เพราะว่ามีเกมสำคัญเราอยู่จะมองว่าบาเยิร์น มิวนิคตอนนี้ถ้าต้องตัดใจในลีก แล้วไปสู้ในแชมเปี้ยนส์ลีกก็เป็นไปได้
โอ้ยลีกมันจบแล้ว
ใช่
เหลือสามแต้มสุดท้ายครับคุณชายเป็นแชมป์ทันทีฮะ
โหหล่อเลยอ่ะ
เสาร์อาทิตย์นี้
หล่อเลยอ่ะ เนี่ย
สดสด
ทีนี้เนี่ยคืออย่างที่อลอนโซออกมาประกาศแล้วนะคะ ว่าฤดูกาลหน้าเขาจะยังอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นต่อ แต่ยังมีอีกหลายทีมที่ตั้งความหวังไว้นะคะ
ครับ
ซึ่งยังไม่ถอดใจนะ ไม่เป็นไรอยู่คุมต่อก็ได้ แต่ว่าถัดจากนั้นมาคุยกัน
ใคร
ก็ก็คุมบรรดาทีมใหญ่ทั้งหลายแหละ
อ๋อ
เอออย่างมาโดยเฉพาะเรอัลมาดริดตอนนี้กล้อง pan ไปที่ราชันชุดขาวแล้วว่า เอ้ย เผื่อเขามีการเปลี่ยนแปลงเผื่อเปลี่ยนใจเออ
อ๋ออนาคตอนาคต
อะไรอย่างงี้
double แชมป์ชัวร์ๆดูทรง
ใช่ไหม
บุนเดสได้ได้ไปพวกเขาชิงกับไกเซอร์
เออใช่ชิงกับไกเซอร์อีก
แล้วก็รอบชิงเดี๋ยวไปเจอลิเวอร์พูลยูโรป้า
อู้อย่าเพิ่งเจิม อย่าเพิ่งเจิมแต่เมื่อวัน
<laughs> ก็เจอยูโรป้าไง
วันก่อนพี่หมอ พี่หมอเชษฐ์
อ่า
รุ่นพี่ที่เป็นหมอนะ
อ่าที่พี่บอกว่าชอบมูเป็นไง
แก โอ้ แกถามแล้ว นี่นะเอาหน้าพาสปอร์ตมาเดี๋ยวพี่หาตั๋วบินได้
ทำไม
ถ้าเราถ้าถ้าได้ไปดับลิน เออจะไป
หมายถึงก็จะไป
ถามพี่มีตั๋วเหรอ ไม่มีไปเอาบรรยากาศก็เอา <laughs> อ่ะสู้ก็สู้
คือประมาณว่าคุณไปแล้วแล้วทีมจะไม่แพ้อย่างนี้เหรอ
สู้ใครอย่ามาพูดอย่างนี้เดี๋ยวสร้างความกดดันให้นี่นะอย่า
เดี๋ยวก่อนนะตั้งแต่ไปดูนี่ยังไม่เคยแพ้จริงเหรอ
ไม่เคยแพ้ใช่เสมอหรือชนะ
กี่แมตช์แล้วเนี่ย
เยอะนะ แล้วไม่ใช่เมื่อก่อนเนี่ยยอมเข้าใจได้เพราะมันเป็นแมตช์เล็กๆ
เหรอ
แมตช์แบบบ๊วยมั่งไปดูอะไรตั๋วมันถูกไง แต่หลังๆเนี่ย เจอแดงเดือดก็เสมอ แดงเดือดรอบที่แล้ว
ก็ไม่แพ้
เอเวอร์ตันก็ชนะ อะไรอ่ะ เจอเชลซีก็ชนะอาร์เซนอลก็
เคยไปดู เหรอเคยไปดูเจอแมนซิตี้ยังไง
เออเสมอ ยัง <laughs> ไม่เป็นไร
อ่ะนั่นไงก็คำตอบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจะวัดว่าของพวกนี้ขลังจริงไหม
<laughs> ของแน่หรือเปล่า
ต้องไปดูฤดูกาลหน้าตอนไม่มีครอป <laughs> อ่ะ
เออ โอเค ลองดู